ทีมงานก็แบบว่ามาขอให้พี่ฟ้าแบบออกไปคุยกับตำรวจนิดนึงอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ออกไปคุย พี่ฟ้าก็เริ่มคิดแล้วว่ามันถึงเลเวลที่จะต้องมีตำรวจแล้วหรออะไรเงี้ย ซึ่งก็เลยบอกกับทางแอดมินแล้วก็พี่ๆทีมงานบอกกับพี่ซันว่าบอกให้แฟนคลับที่มาวันนี้กลับบ้านไปก่อนนะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แฟนคลับที่มาก็วันนี้ก็มันก็เยอะ ซึ่งเราก็กลัวช่วงนี้มันมีแต่ข่าวแบบว่าคนแบบไม่ค่อยจะดีอ่ะ ก็เลยบอกกลับไปก่อนอะไรเงี้ย ไม่ต้องรอพี่ฟ้าไลฟ์เสร็จ ก็ออกไปคุยกับทีมงาน ก็บอกว่าคือมันน่ากลัว ให้พี่ฟ้าคุยกับตำรวจที ซึ่งตำรวจเขาจะมีกระบวนการการไกล่เกลี่ยต่างๆอะไรเงี้ย น้องคนเนี้ยเขาจะคุยกับพี่ฟ้า เพราะเขาคุยกับพี่ซันแล้ว แล้วก็เหมือนไม่ได้ผลก็จะคุยกับพี่ฟ้าให้ได้ เราก็เลยให้เขาโทรไปตอนแรกว่าจะ FaceTime แต่แบบไม่เอาดีกว่า โทรคุยปกติก็ซึ่งก็โทรไปน้องก็รับปกติอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เขาก็บอกว่าหนูอยากเจอพี่ฟ้าก็เลยบอกว่ามาจากไหนมาจากต่างจังหวัดหรือเปล่าทำไมถึงแบบ แล้วทำไมตอนที่เขามาคุยมานั่งคุยกันก่อนที่พี่ฟ้าจะขึ้นไปไลฟ์ทำไมไม่ออกมาเขาก็เหมือนคนไม่มีสติคุยแล้วมันเหมือนคนไม่มีสติ ซึ่งมันเหตุการณ์มันเริ่มหนักถึงขั้นที่ว่าเขาอะกรีดข้อมือตัวเองแล้วเลือดมันก็ไหลออกมา ซึ่งคนที่อยู่นอกห้องน้ำมันก็เห็น แต่เราไม่ในกระบวนการตำรวจไม่สามารถที่จะพังประตูเข้าไปได้เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ช่วงระหว่างที่เราพังเข้าไปอ่ะเขาจะทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งคนที่ตกใจที่สุดก็คือพี่ซัน เพราะพี่ซันอยู่หน้าห้องน้ำแต่พี่ซันก็ต้องแบบก็ต้องดูสถานการณ์ว่าเอะจะยังไง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้จังหวะที่เปิดประตูออกมาเขาจะพรวดออกมาทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ามัน crazy มากทุกคนนะตอนนั้นแล้วพี่ฟ้าก็เครียดคือไม่มีสมาธิในการที่จะไลฟ์แล้วแบบเอายังไงดีวะทำไมมันมีคำถามว่าทำไมถึงจะต้องทำกันขนาดนี้อะไรเงี้ย ซึ่งแม่บ้านก็มาทำงานใหม่ แม่บ้านก็ตกใจทุกคนตกใจตำรวจก็แบบเอ๊ะจะยังไงท้ายที่สุดก็คือจะต้องบุกเข้าไป แล้วก็พาน้องเข้าไปสถานีตำรวจอะไรเงี้ย ซึ่งก็ต้องรอจนกว่าญาติเขาจะมารับ ซึ่งถ้าไม่ญาติไม่มารับก็คงจะไม่ปล่อยตัวอะไรเงี้ย ซึ่งก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า โอ้มันไม่ได้ดีใจเลยนะ ที่มีคนรักเราขนาดนี้หรืออยากเจอเราขนาดนี้ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าแบบโอเค ความปลอดภัยในครั้งต่อๆไป ซึ่งพี่ฟ้าก็จะบอกว่าในการมาเจอพี่ฟ้าและแฟนคลับ ทีเนี้ยมันจะทำให้เนี่ยแค่คนคนเดียวทำให้การที่เราจะได้เจอกันในครั้งต่อๆไป มันยากมากขึ้น เพราะว่าเมื่อวานบอสก็เป็นห่วงพี่ฟ้ามากก็แบบว่าถามว่าถามพี่ฟ้าว่าอยู่ไหนให้รีบกลับเลย ก็คือไม่ได้มีการแบบว่ารวมแฟนคลับแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกแบบเสียใจว่าแล้วก็รู้สึกน้อยว่าโอ้แล้วครั้งต่อไปมันจะยาก แล้วก็จะได้เจอกันไม่นาน กฎเกณฑ์ในการที่จะได้เข้าใกล้แฟนคลับมันจะมากขึ้นเพราะเราก็ต้อง save ตัวเองใช่ไหมพี่ฟ้าไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรอย่างงี้หรือเปล่า